สอง Y C T เล่มหนึ่ง แบบฝึกหัดกับหนังสือเรียนสองเล่มนี้หนังสือเรียนหนึ่งถึงสิบแบบฝึกหัดหนึ่งถึงสิบ
ฝาขวดน้ำอัดลมกินหมดแล้ว
บท มีบทด้วยแต่ว่าเปิดข้ามไป
ได้
บทนี้
แปลงผักแปลงหญ้า
นีค่ะสวัสดี
วิธีการทำเป็นอย่างไรไปรับ
นี่คือได้เจี้ยนลาก่อน
เราจะใช้ฝาขวดน้ำ
e หนึ่งเอสองสามสามสี่สี่ 五ห้า
พีวีครับ
六หก 七เจ็ด 八แปด
ให้เราใช้ ตัดพื้นที่คอขวดน้ำอัดลม
เนี่ย 九เก้า十สิบ
เราจะใช้หนึ่งขวดต่อหนึ่งสปริง
คำก็คือหนีที่แปลว่า
โดยคลิปนี้ผมจะทำสปริงเกอร์ทั้งหมดสองขวดครับผมจะเลือกใช้ขวดสองขวดนั่นเองครับ
คุณท่าน หาแปลว่าดี
หลังจากนั้นให้เราทำการหมุนฝาของขวดน้ำอัดลมออก
老师ที่แปลว่าคุณครู นี่มี teacher อยู่ตรงนี้ 再见ลาก่อน
ใช้สว่านเจาะลงไป กลางของฝาขวดน้ำ
หน้า
ถ้าใครไม่มีสว่านก็ใช้
ไปก็คือบทสนทนานะ
หยดไฟเจาะได้เลยครับ
หน้าที่สองหน้าที่สอง
เมื่อเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วลักษณะก็จะออกมาประมาณนี้ครับ
你好你好
เราจะใช้ท่อ พี วี ซี ขนาด
老师好
ทำการทากาวลงไปได้เลยครับ
你好
จากนั้นนำท่อ พี วี ซี ต่อเข้ากับคอขวดน้ำได้เลย
再见นั่นตรงนี้นะก็再见
เราจะไม่ดันท่อ พี วีซี
คือ
ไปเสมอกับฝาของขวดน้ำเราจะเว้นช่องไว้นิดนึงระหว่างฝา
老师你好ก็ต้อง 你好老师好ก็ต้องคู่กับ你好再见ก็ต้องคู่กับ 再见โอเค
ครับ ให้เรานำเศษท่อเศษพลาสติกตัดเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อเราจะวาง
一หนึ่ง二สองสามสามสี่สี่五
และเราใช้กาวจะเป็นกาวยาง
一หนึ่ง 二สองสามสาม
กาวตาช้างหรือว่ากาวชนิดใดก็ได้ครับ
นะสี่สี่ 五ห้า六หก七เจ็ด
ทำการติด การใส่
八แปด 九เก้า
ก็เพื่อว่าเราจะใช้ในการ
十สิบแปลว่าศูนย์ก็ได้
เมื่อทากาวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะปล่อยทิ้งไว้
ในเพลงนี้ก็ เพลง 你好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 
สาม เมื่อกาวของเราแห้งแล้วก็จะเข้าสู่
你好吗
กันเลย
你好吗我很好
ฝาของขวดน้ำ
再见我很好再见
ไปยัง จุดที่เราต้องการจะ
再见再见
คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างขึ้นมา
หน้าถัดไป
ส่วนหนึ่งก็จะช่วยลดขยะและมลพิษ
คือหน้าที่สี่อันก็คือ
และช่วยให้เราลดต้นทุนจากการซื้อขวดสปริงเกอร์
ก็คือ สอบนั่นคือ test แปลว่าสอบ คือต้องตอบข้อไหนคือ
จากนั้นใช้น็อตรูดำ
A B หรือ C
เข้าไปยังจุดกึ่งกลางที่เราทำการเจาะไว้ครับ
ตอบว่า B ข้อหนึ่งคือ B ข้อสองคือ
เราจะไม่ยิงน็อตให้สนิทเราจะเว้นช่องว่างระหว่างให้น้ำกระจายออกมาครับ
A ข้อสามคือ C ข้อสี่คือ
เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปทดลองกันเลย
ก็สี่ผิดนะ
น้ำแตกกระจายเป็นละอองฝอยเล็กๆถ้าเราต้องการให้ละอองของน้ำมีขนาดเล็กใหญ่
เนี่ย เรานับว่าดอกดูหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกมีหกดอกแล้วก็เขียน
เราก็เพิ่มขนาดรูที่ปากของขวดน้ำอีกนิด
คือกากบาทไว้
ละอองน้ำก็จะมีขนาดเล็กใหญ่ขึ้น
ที่หนึ่งนะ
ทำไว้รดแปลงผักแปลงหญ้าข้างบ้านก็ดีเยี่ยมเลยครับ
นี่คือ老师ไม่ใช่ เป็นนักเรียนนะก็เขียน
หากคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ทุ่งนาด้วยนะครับ
เขียนกากบาทไปเลย
ทุกท่านที่รับชมครับ
คือใจเจียนลาก่อนก็ถูกต้องเขียน
ฝาขวดน้ำอัดลมกินหมดแล้วจะทิ้งนำมาทำสปริงเกอร์ได้ทำไว้รดแปลงผักแปลงหญ้าสวนหย่อมหน้าบ้านวิธีการทำเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ
ถูกบทที่สอง นี่คือหน้าที่ห้า มีเจ้าฉันเลย ข้ามอันนี้ไปเลยนะ 我ฉัน 叫是
เราจะใช้ฝาขวดน้ำอัดลมเป็นใช้น้ำ
ฉันว่าอะไร
ครับ
ก็ดอกลีด้วยเพราะเป็นเรือเรือ
ให้เราใช้มีดคัตเตอร์ตัดพื้นที่คอขวดน้ำอัดลม
ชื่อเราค่อยโยงเป็นแล้วกัน
เราจะใช้หนึ่งขวดต่อหนึ่งสปริงเกอร์
ค่อยทำตอนท้าย
โดยคลิปนี้ผมจะทำสปริงเกอร์ทั้งหมดสองตัวครับ
เนาะ 认识อ๋อ 认识จำได้อะ
ผมจะเลือกใช้ขวดสองขวดนั่นเองครับ หลังจากนั้นให้เราทำการหมุนฝาของขวดน้ำอัดลม
คนไป search เหิน แล้วก็เข้าไปหมาย
ใช้สว่านเจาะลงไปที่จุดกึ่งกลางของฝาขวด
เหิน เหินแปลว่ามากนะมากมากอ่ะ
ถ้าใครไม่มีสว่านก็ใช้ตะปูหรือเหล็กลดไฟเจาะได้เลยครับ
เหินห่าว เหินห่าวเนี่ย เหินห่าวคำเนี้ย
เมื่อเราเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วลักษณะก็จะออกมาประมาณนี้ครับ
นี่พูดอยู่
เราจะใช้ท่อ พี วี ซี ขนาดสี่คูณหนึ่งทำการทากาวลงไปได้เลยครับ
เหินห่าวก็คือดีมาก ถึงมากนะเห็นเนี่ย
จากนั้นนำท่อ พี วี ซี สอดเข้ากับตัวขวดน้ำได้เลย
高兴高兴สูง
โดยเราจะไม่ดันท่อพี
มาก
วี ซี ไปเสมอกับปากของขวดน้ำเราจะเว้นช่องไว้นิดนึงระหว่างปากขวดครับ
สูงมากทา มีสองทานะคือทาผู้ชายกับทาผู้หญิงก็ไม่ทามันที่ใช้สัตว์ด้วย
ให้เรานำเศษท่อเศษพลาสติก
แต่ว่าเขายกตัวอย่างเป็นทาผู้หญิงก็คือ
ตัดเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อเราจะวางไปที่ปากของขวดน้ำนั่นเองครับ
เพื่อเป็นของผู้หญิงนั่นแหละ
และให้เราใช้กาวจะเป็นกาวยาง
มา คือไหมเฮ้ย
กาวตาช้างหรือว่ากาวชนิดใดก็ได้ครับ
ไหมก็จะเจอนะแล้วก็ต้องเขียนเองด้วย
ทำการยึดติดพลาสติกให้แน่นหนา
ปู้ไม่
โดยพลาสติกที่เราทำการใส่ในจุดนี้ก็เพื่อว่าเราจะใช้ในการยิงน็อตนั่นเองครับ
นี่ ไปหน้าถัดไปคือหน้าที่หก ถึงแล้วอีกแค่
เมื่อทากาวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งประมาณสามถึงห้านาทีครับ
น่าจะเป็นบทที่สามเนี่ยนั่นแหละเมื่อถึงหน้าเนี้ยหน้าบท
เมื่อกาวของเราแห้งแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการประกอบกันเลย
หน้าที่สิบเนี่ยบทที่สามเนี่ย นี่คือ
นำฝาของขวดน้ำเข้าไปยังตัวขวดที่เราทำการจัดเตรียมเอาไว้ครับ
你好，我叫星星，你叫什么？
คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างขึ้นมา
我叫月月。
ส่วนหนึ่งก็จะช่วยลดขยะและมลพิษ
认识你很高兴。
และช่วยให้เราลดต้นทุนจากการซื้อหัวสปริงเกอร์ หลังจากนั้นใช้น็อตสกรูดำ ยิงเข้าไปยังจุดต่างๆที่เราทำการเจาะไว้ครับ
你认识他吗？不是，
โดยเราจะไม่ยิงน็อตให้สนิทเราจะเว้นช่องว่างระหว่างให้น้ำกระจายออกมาครับ
不认识。เป็นเป็นตัวแหละ
เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปทดลองกันเลย
ทีนี้หาก็ต้องคู่กับนี้หาอยู่แล้ว นี้หาก็ต้องคู่กับนี้หาเคยทำแล้ว
น้ำแตกกระจายเป็นละอองฝอยเล็กๆ ถ้าเราต้องการให้ละอองของน้ำมีขนาดเม็ดใหญ่
你好你叫什么
เราก็เพิ่มขนาดรูที่ปากของขวดน้ำอีกนิดนึง
คู่กับ 我叫月月มันก็คือ 你
ละอองน้ำก็จะมีขนาดเม็ดใหญ่ขึ้น
你认识他吗？
ทำให้ลดแรงผลักแรงยากครับ เราจะใช้ฝาขวดน้ำอัดลมลงไปใส่หลัก
ก็คือชื่อ ชื่อนะชื่อของ
นี้ครับ ให้เราใช้มีดคัตเตอร์ตัดพื้นที่คอขวดน้ำอัดลม
มันคือนามสกุลนะ ภาษาจีนจะเริ่มจากนามสกุลก่อนไปชื่อ
เราจะใช้ น็อต สปริงเกอร์
หลี่ก็คือชื่อ
โดยคลิปนี้ผมจะทำสปริงเกอร์ทั้งหมดสองตัวครับ
หลี่ก็คือนามสกุลหวังก็คือนามสกุล
ผมจะเลือกใช้ขวดสองขวดนั่นเองครับ
จางก็คือนามสกุลหลิวก็คือนามสกุล
หลังจากนั้นให้เราทำการหมุนฝาของขวดน้ำอัดลมออก
ชื่อจะเลย ก็ boy name คือ
ใช้สว่านเจาะลงไปที่จุดกึ่งกลางของฝาขวดน้ำ
ชื่อผู้ชาย ชื่อ
ถ้าใครไม่มีสว่านก็ใช้ตะปูหรือเหล็กลดไฟเจาะได้เลยครับ
ชื่อรวมนะ คือชิงด้วยหลงหยง
เมื่อเราเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วลักษณะก็จะออกมาประมาณนี้ครับ
เฟินไห่ คือผู้หญิง ชื่อของผู้หญิงเหมย
เราจะใช้ท่อ
เหมยก็คือเหมยหลี
พี วีซีขนาดสี่คูณหนึ่งทำการทากาวลงไปได้เลยครับ
หรือเหมยอิงเนี่ย
จากนั้นนำท่อ พี วี ซี สอดเข้าตรงคอขวดน้ำได้เลย
จวนเย่ฟานเหลียงว่วน
โดยเราจะไม่ดันท่อ
ข้างล่างเนี่ย
พี วีซีไปเสมอกับปากของขวดน้ำ
เนี่ยมันมี 你好
เราจะเว้นช่องไว้นิดนึงระหว่างปากขวดครับ
我叫李芳你叫什么？
ให้เรานำเศษท่อเศษพลาสติก ตัดเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อเราจะวางไว้ที่ปากของขวดน้ำนั่นเองครับ
你好我叫张王成
และให้เราใช้กาวจะเป็นกาวยาง กาวตาช้างหรือว่ากาวชนิดใดก็ได้ครับ
认识你很高兴
ทำการยึดติดพลาสติกให้แน่นหนา
คือหลีฟังมันคือชื่อ
โดยพลาสติกที่เราทำการใส่ในจุดนี้ก็เพื่อว่าเราจะใช้ในการยิงน็อตนั่นเองครับ
เนี่ย อันนี้ ชื่อของคนนี้นะคือ
เมื่อทากาวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ
หลิว หลิวเสียหาย
สามถึง ห้านาทีครับ เมื่อกาวของเราแห้งแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการประกอบกันเลย
ที่หน้าถัดไป หน้าที่แปดเหมือนกัน
นำฝาของขวดน้ำหุ้มเข้าไปยังคอขวดที่เราทำการจัดเตรียมเอาไว้ครับ
โอ้ยังไม่ได้ทำนะ ทา ก็ติ๊กถูกไปเพราะคือท้าผู้หญิงกัน
คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างขึ้นมา
หินเห่า
ส่วนหนึ่งเพื่อจะช่วยลดขยะและมลพิษ
นี่ก็ใช่
และช่วยให้เราลดต้นทุนจากการใช้ถุงสปริงเกอร์
นี่ คือสิ้นก็ผิด ไม่ใช่
หลังจากนั้นใช้น็อตสกรูดำเข้าไปยังรูจุดกึ่งกลางที่เราทำการเจาะไว้ครับ
น่าจะถูกถูกผิดแหละ หรือว่าดูจากอันนี้ได้นะ เฉลยเนี่ย
โดยเราจะไม่ยิงน็อตให้สนิท
ชา ชาก็คือ
เว้นช่องว่าง
อันคือทาของผู้ชายนะ
ให้น้ำกระจายออกมาครับ
ชื่อก็แปลว่าใช่
เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไป
เฉยก็คือแปลว่าใครก็คือบทที่สามและ who
น้ำแตก กระจายเป็นละอองฝอยเล็กๆถ้าเราต้องการให้ละอองของน้ำมีขนาดเล็กใหญ่
is he ก็คือ เขาคือใคร เขาชื่อของผู้ชายนะหนา
เราก็เพิ่มขนาดของขวดน้ำอีกนิดนึง
หนาก็คือ คือ
ละอองน้ำก็จะมีขนาดเล็กใหญ่
ตรงนั้น
ทำไว้รดแปลงผักแปลงหญ้าข้างบ้านก็ดีเยี่ยมเลยครับ
คือหนาก็คือ นั้น
หากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ
ก็กัวก็คือประเทศ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับ
เหลินก็คือคนจงกวนหนึ่งก็คือคนจีนโอเค
ฝาขวดน้ำอัดลม
นั่นก็คือหน้าสุดท้าย
และอย่าเพิ่งทิ้งนำมาทำสปริงเกอร์ได้
ก็คือ ทา
ทำไว้รดแปลงผักแปลงหญ้าสวนหย่อมหน้าบ้าน
ชื่อเฉย
วิธีการทำเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ
แม่ก็ตอบว่า 他是生人
เราจะใช้ฝาขวดน้ำอัดลมเป็นหัวใจหลักของคลิปนี้ครับ
เชิง
ให้เราใช้มีดคัตเตอร์ตัดพื้นที่ของขวดน้ำอัดลม
เชิงเออเออเออไปไหนเนี่ย
เราจะใช้หนึ่งขวดต่อหนึ่งสปริงเกอร์
เชิงหลงชื่อหนา
โดยคลิปนี้ผมจะทำสปริงเกอร์ทั้งหมดสองตัวครับ
国人中国人
ผมจะเลือกใช้ขวดสองขวดนั่นเองครับ
นี่ ไปเล่มแบบฝึกหัดกันเลย
หลังจากนั้นให้เราทำการหมุนฝาของขวดน้ำอัดลมออก
ปิด
ใช้สว่านเจาะลงไปที่จุดกึ่งกลางของฝาขวดน้ำ
แล้วก็ เดี๋ยวหยิบหนังสือมาก่อนแป๊บโอเคหยิบมาแล้วนะเนี่ยเล่มเนี่ย
เราจะใช้ท่อ พี วี ซีขนาด
วอทีหนึ่งเนี่ย
ทำการทากาวลงไปได้เลยครับ
นี่นะ
จากนั้นนำท่อพี
แบบฝึกหัดก็คือ
วี ซีต่อเข้ากับคอขวดน้ำได้เลย
ข้อหนึ่งเขาให้โยงเส้น
โดยเราจะไม่ดันท่อ
e ถึง
พี วี ซี ไปเสมอกับฝาของขวดน้ำเราจะเว้นช่องไว้นิดนึงระหว่างฝาขวดครับ
e ก็คือนับถือว่าหนึ่งนะ ให้นับหนึ่งถึง
ให้เรานำเศษท่อเศษพลาสติก
สิบอะ ให้โยงเส้นนะเนี่ย
ตัดเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อเราจะวางไว้ที่ฝาของขวดน้ำนั่นเองครับ
มี ก็ ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
และให้เราใช้กาวจะเป็นกาวยาง
เขียนชื่อเนี่ยอะไรเนี่ยเขียนชื่อ
กาวตาช้างหรือว่ากาวชนิดใดก็ได้ครับ
หมดเลย
ทำการยึดติดพลาสติกให้แน่นหนา
นี่ก็คือรูปผีเสื้อ
โดยพลาสติกที่เราทำการใส่ในจุดนี้ก็เพื่อว่าเราจะใช้ในการยิงขวดนั่นเองครับ
ถ้าเป็นชื่อให้ระบายสี สีน้ำตาล E ให้ระบายสีเขียวซานให้ระบายสีฟ้า
เมื่อทากาวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งประมาณสามถึงห้านาทีครับ
เลี้ยวให้ระบายสีม่วง
เมื่อกาวของเราแห้งแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการประกอบกันเลย
ชีให้ระบายสี สีเขียวเหลือง ก็ เจียว
นำฝาของขวดน้ำหุ้มเข้าไปยังคอขวดที่เราทำการจัดเตรียมเอาไว้ครับ
ให้ระบายสี สีอันนี้คือสีน้ำเงินนะซานเนี่ย
วิดีโอนี้จัดสร้างขึ้นมา
ให้ระบายสีเหลืองหรือฉือก็ให้ระบายสีฟ้า
ช่วยลดขยะและมลพิษ
โอเค
และช่วยให้เราลดต้นทุนจากการใช้
ก็เออให้ระบายสีส้มอู่ให้ระบายสี
หลังจากนั้นใช้น็อตสกรูดำ
ฟ้า โอเค
ยิงเข้าไปยังรูจุดกึ่งกลางที่เราทำการเจาะเอาไว้ครับ
ระบายกันได้เลยแต่ว่า คนที่เคยทำมาแล้วก็ไปน่าจะไป
โดยเราจะไม่ยิงน็อตให้สนิท
ไม่ไปก็ต้องสีชมพูสิ
จะเว้นช่องว่างระหว่างให้น้ำกระจายออกมา
โอเค
เมื่อเเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปทดลองกันเลย
ไม่สีอันนี้ให้เจอหมดเลย
น้ำแตกกระจายเป็นละอองฝอยเล็กๆถ้าเราต้องการให้ละอองของน้ำมีขนาดเล็กใหญ่
อันนี้ก็คือให้ไปถึง เหินเกาซิ่ง ตู้ร่นชื่อ
เราก็เพิ่มขนาดรูที่ฝาของขวดน้ำอีกนิด
ชื่อ หนี หัวทาร่นชื่อเกา
ละอองน้ำก็จะมีขนาดเล็กใหญ่ขึ้น
ซิ่ง
ทำไว้รดแปลงผักแปลงหญ้าข้างบ้าน
เหิน คือเหินเกาซิ่งคือ คือชวนขอก็คือหาสิ่งทางออก
วิดีโอ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ไรดวงดาวด้วยนะครับ
คือเหริน คือ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
จำได้คำจำคนไม่ได้
ครับ
คือ S H คือ
ฝาขวดน้ำอัดลมหมดแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนำมาทำสปริงเกอร์ได้
หกคือชื่อ ดาวคือรือ
ทำไว้รดแปลงผักแปลงหญ้าสวนแถวหน้าบ้าน
คือ
วิธีการทำเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ
หกเดี่ยมคือมัว สามหนึ่งคือ
เราจะใช้ฝาขวดน้ำอัดลมเป็นหัวใจหลักของคลิปนี้ครับ
เออ แล้วก็แล้วก็ธงชาติก็คือเนื้อ
ให้เราใช้มีดคัตเตอร์ตัดพื้นที่ของขวดน้ำอัด
ผมคืออี ทำไว้นะนี่
เราจะใช้หนึ่งขวดต่อหนึ่งสปริงเกอร์
รอเอินเหลือน
โดยคลิปนี้ผมจะทำสปริงเกอร์ทั้งหมดสองขวดครับ
ชื่อหัวใจคือชื่อ
ผมจะเลือกใช้ขวดสองขวดนั่นเองครับ
นี้ ฉันมา
หลังจากนั้นให้เราทำการหมุนฝาของขวดน้ำอัดลมออก
เขียนด้วยเลยนะ
ใช้สว่านเจาะลงไปที่จุดกึ่งกลางของฝาขวดน้ำ ถ้าใครไม่มีสว่านก็ใช้ประแจหรือเหล็กโยนไฟเจาะได้เลยครับ
ให้เขียนตัวเลขสองไปโอเคอันนี้ ชอบเขียนด้วยเลย
เมื่อเราเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วลักษณะก็จะออกมาประมาณนี้ครับ
เฮ้ยไม่ชอบ นี่คือ A B อืม
เราจะใช้ท่อ พี วี ซี
ถ้าการนะ
ทำการทากาวลงไปได้เลยครับ
ตึ๊บตึ๊บ
จากนั้นนำท่อ
ตึ๊บ
พี วี ซี สอดเข้ากับคอขวดน้ำได้เลย
ก็ซิ่งก็คือดี
โดยเราจะไม่ดันท่อ
ซิ่งเรื่องชื่อหนึ่ง
พีวีซีไปเสมอกับปากของขวดน้ำ เราจะเว้นช่องไว้นิดนึงระหว่าง
เจ็ด หน้าที่แปดเลยนะโอ้ย
ให้เรานำเศษท่อเศษพลาสติก
วันนี้อ่านอย่างเดียว
ตัดเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อเราจะวางไว้ที่ปาก
เราให้วาดรูปนะอันนี้ข้ามไปก่อน
และให้เราใช้กาวจะเป็นกาวยาง
ก็เพิ่มไปหน้าที่สิบเอ็ดเลยเพราะว่าข้ามไป
กาวตาช้างหรือว่ากาวชนิดใดก็ได้ครับ ทำการยึดติดพลาสติกให้แน่นหนา
คือให้ตกปลาพวกนี้ นี่คือก็จะถึงก่อนฝันแล้ว
เพื่อว่าเราจะใช้ในการยิงน็อตนั่นเองครับ
นี่ ขีดมา
เมื่อทากาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่
เราจะปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งประมาณสามถึงห้านาทีครับ
เออด้วยเอ้ยมีมี
เมื่อกาวของเราแห้งแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการประกอบกันเลย
มีอะไรด้วยเนี่ย เขาเขียนไว้เลย เฮ้ยมีจากเรื่องการ์ตูนญี่ปุ่นด้วยเนี่ย
นำฝาของขวดน้ำเข้าไปยังคอขวดที่เราทำการจัดเตรียมเอาไว้ครับ
ก็เท่เลย หน้าที่สิบเอ็ด
คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างขึ้นมา
เขียนลงไปใส่พวกนี้แล้วก็
ส่วนหนึ่งก็จะช่วยลดขยะ
จบแล้วเย้ goodbye ending
และช่วยให้เราลดต้นทุนจากการซื้อขวด
จบ